การลงทุนสวนน้ำกลายเป็นธุรกิจที่มาแรงในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา โดยในปี 2558 มีการประเมินว่าไทยมีสวนน้ำทั้งหมด 40 แห่ง ทั้งในเมืองท่องเที่ยวที่มีโครงการมูลค่า 500 ล้านบาทขึ้นไป เช่น วานานาวาหัวหิน สวนน้ำรามายณะและการ์ตูนเน็ตเวิร์กพัทยา ขณะที่หัวเมืองใหญ่อย่างจังหวัดอุดรธานีก็มีสวนน้ำมากถึง 6 แห่ง ส่วนจังหวัดหัวเมืองรอง เช่น อุบลราชธานีหรือพิษณุโลก หรือแม้แต่ห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพมหานคร ก็หันมาเปิดให้บริการสวนน้ำภายในห้างเช่นกัน ขณะที่ในปี 2560 ยังคงมีการเดินหน้าเปิดสวนน้ำขนาดใหญ่หลายแห่ง ล่าสุดวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมา ได้มีการเปิดให้บริการสวนน้ำทูบเทรควอเตอร์พาร์คเชียงใหม่อย่างเป็นทางการ มูลค่าการลงทุนกว่า 500 ล้านบาท บนพื้นที่กว่า 30 ไร่ ในอำเภอสันกำแพง ถือเป็นรายแรกในเชียงใหม่และภาคเหนือ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายหลักเป็นนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติรวมกัน 60% ส่วนอีก 40% เป็นกลุ่มคนในพื้นที่เชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง ตั้งเป้ามีลูกค้าใช้บริการวันธรรมดาเฉลี่ย 600 ถึง 1,000 คน และวันเสาร์อาทิตย์เฉลี่ย 1,000 ถึง 3,000 คน คาดว่าโครงการจะคืนทุนได้ภายใน 3 ปี ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกเตรียมเปิดสวนน้ำ Splash Fun Park อย่างเป็นทางการในช่วงสงกรานต์นี้ ถือเป็นสวนน้ำขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดพิษณุโลก พื้นที่รวม 60 ไร่ วงเงินลงทุนราว 100 ล้านบาท โดยหลังจากเปิดทดลองให้บริการตั้งแต่ 16 มีนาคมที่ผ่านมา พบว่ามีลูกค้าทั้งในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง เนื่องจากตั้งอยู่บนถนนเลี่ยงเมืองใกล้กับมหาวิทยาลัยนเรศวร เป็นเส้นทางเชื่อมโยงไปยังจังหวัดต่างๆ รวมไปถึงอัตราค่าบริการที่ไม่แพง โดยค่าบริการสำหรับเด็กเพียง 169 บาท ผู้ใหญ่ 139 บาท และผู้สูงอายุเพียง 80 บาท ขณะที่ข้อมูลจากสมาคมสวนสนุกและสวนพักผ่อนหย่อนใจระบุว่า ธุรกิจสวนน้ำในประเทศไทยสามารถทำรายได้สูงถึง 2,000 ล้านบาทต่อปี แต่ในหน้าแล้งปีนี้ยังมีสวนน้ำเปิดใหม่ไม่มากนัก เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจ ผู้ประกอบการที่จะลงทุนใหม่อาจต้องรอดูทิศทางของสวนน้ำที่เปิดอยู่ ซึ่งปัจจุบันทุกแห่งเจอกับสภาวะที่ท้าทาย อย่างไรก็ดีคาดว่าช่วงปลายปีนี้จนถึงต้นปี 2561 ธุรกิจสวนน้ำจะกลับมาคึกคักอีกครั้ง